ดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำพจน์อีกสายหนึ่งนะครับที่น่าเล่นนะครับก็คือพจน์ GO นั่นเองนะครับเป็นพจน์ที่จะแตกต่างจากสายปกตินะครับเพราะว่า damage หลักนะครับจะขึ้นอยู่กับ skill ของ Geo Breaker นะครับเป็น skill ของพจน์นะครับที่สามารถปลดล็อกได้ตอนเลเวล180นะครับจะเป็นสายที่มี damage นะครับต่อวิเนี่ยใกล้เคียงกับตัวของขมังเวทเลยนะครับหากว่านับเป็น damage ต่อวินะครับต้องบอกก่อนว่า damage นะครับจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับเป็นเท่าตัวเลยนะครับเมื่อ มอนหรือบอสนะครับมีการแปะสถานะน้ำแข็งนะครับ หรือว่ามึนงงนะครับตัวของ damage เนี่ย นะครับก็จะมีทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับ ปัจจัยหลักของสายนี้นะครับจะคำนวณหลักเลยนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของ delay นะครับทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องทำการลด delay นะครับของ skill Geo Breaker เนี่ยนะครับทำยังไงก็ได้ครับหินสีนะครับของในตัวนะครับหรือว่า status เนี่ยให้ลงไปที่8วิ นะครับ8วินะครับขั้นแรกเลยทำยังไงนะครับเรื่องของ status ก่อนอันนี้จะเป็น status พจน์แท้นะครับเดี๋ยวผมจะรีให้ดูเลยนะครับว่าต้องตั้งยังไงนะครับถึงจะได้สถานะเป็นแบบพจน์ GO นะครับ อ่ะเริ่มกันเลย เดี๋ยวกดหนังสือรีก่อนนะฮะอ่ะมี2เล่มพอดีฮะปึ๊บ อ่ะ ตัวของ status นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเราจะ เอา damage ให้นำที่สุดนะครับ นี่ฮะ strength กับ cri นะครับเอาแบบตันแบบตันไปเลยนะฮะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับจะเป็นตัวเลข damage สูงที่สุดนะครับ นะฮะ ตัวนี้ต้องเน้นนิดนึงนะครับ damage ของ Geo Breaker นะครับจะนับจากตัวของ ATK นะครับแล้วก็ตัวของ cri นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ Shield Break นะครับถ้าเรา เหวี่ยงแล้วติด Shield Break นะครับก็จะมีความแรงของ skill เพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับผมต่อมานะครับค่าที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือ <coughs> ตัวของ INT นะขออภัย เสียงแหบนิดนึงฮะ อ่ะตัวของ INT นะครับจริงๆอ่ะยิ่งอัพเยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่าจะนำไปบวกในตัวของ skill จักระ นะครับ skill จักระเนี่ยก็จะบวกตามส่วนหนึ่งของค่า INT นะครับเป็น ATK ดิบนะครับทำให้เราสามารถเหวี่ยงตัวของ GO เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ความสำคัญของ INT เลยนะครับก็คือ อัพขึ้นมาเนี่ยเขาจะสามารถลด delay ได้นะครับลด delay ยังไงนะครับก็12 INT นะครับจะเท่ากับ 0.1 วินะครับเราอัพขึ้นมาเนี่ยนะครับ120 INT หมายความว่าเราจะได้ลด1วิเลยนะครับทุกคน1วินี้ก็ไม่น้อยนะครับเยอะเลยนะครับ อ่ะ ถ้าเรา อัพขึ้นมา360หมายความว่าเราจะได้ลด delay นะครับมากถึง3วิ นะครับซึ่ง เราจะไม่สามารถอัพมากกว่านี้ได้นะครับเขาจะจำกัดให้เราลด delay ได้เท่านี้จริงๆ นะครับจริงๆอีกค่าหนึ่งเนี่ยที่ลด delay ได้นะทุกคนก็จะเป็นตัวของ Dex นะครับ Dex เนี่ยจะลบเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ10ไม่16ก็18นะครับ16น่าจะ16แหละ16ต่อ1นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างเสียเปล่าเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่า Dex เนี่ยเขาจะ ไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage ATK เนาะนะครับ เราเอาไปใส่เลือดหรือว่าใส่เป็น AGI ดีกว่านะครับผมAGI นะครับ ถ้าเลือกใส่ได้นะ ผมแนะนำว่า ไม่ปล่อยว่างจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจังหวะยืนตีต้องมีนะครับ เอาไว้สัก144ก็ได้นะครับ ค่านี้สำคัญนะครับสำคัญดูตัวเลขตรงนี้นะครับ ให้ค่า attack speed นะครับ มากกว่า 535 นะครับ ถ้ามากกว่าเมื่อไหร่ก็คือเราจะสามารถโจมตีเร็วได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ กด rush ได้นะครับ ที่เหลือก็ลงเลือดนะครับ การเหวี่ยง GO จำเป็นต้องมีค่าเลือดนะครับ เท่าหนึ่งเลยนะครับ เพื่อให้ เราสามารถยืนเหวี่ยงได้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะทุกคน ปึ้ง นี่ฮะ ก็จะเป็นเลขตามนี้เลย นะครับ ที่เหลือก็ adapt ตามของเลยนะครับ ถ้าของเรามีลด delay เยอะนะครับ INT เราไม่ต้องอัพสุดก็ได้ นะครับ อันนี้หมดเรื่องของ status นะครับมาเรื่องของมันดีกว่านะครับ item นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดของ GO นะตอนนี้นะครับ เอาแบบที่แรงที่สุดเลยนะครับ จะเป็นตัวของ Serious Age นะครับผม สิ่งที่ใช้เนี่ย นะครับ ความพิเศษของตัวนี้นะครับ ก็คือ ATK เขาจะเพิ่มตามคี นะครับ แล้วก็ยิ่งวิสูงนะครับ โอกาส critical ยิ่งเยอะนะครับทำให้การเหวี่ยงของ GO เราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันเนี้ย นะครับ จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นพิกเพียวรีถ้าใครแบบทำ delay ไม่พอก็ใส่เป็นพิกเพียวรีได้นะครับ อันนี้จะเป็นมือที่โหดมากครับ เพราะว่ามี delay แล้วก็ def นะ เพิ่มตาม STR หมายความว่ายิ่งค่า STR เราสูง การป้องกันเรายิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ใครอยากเหวี่ยงง่ายนะว่าใส่พิกเพียวรีได้เลยนะครับ จริงๆจะมีอีกเป็นกรงเล็บมิลเลอร์กับตัวของ อีกอันนึงจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากแรงนะ ใส่ Serious Age ดีสุด นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ชุดนะครับ ถ้าแนะนำนะครับ ใส่เป็น Dragon Moon นะครับ Dragon Moon เนี่ยจะเป็นชุดที่ดีที่สุดเพราะว่า dis damage ได้ระหว่างที่เราเหวี่ยง GO นะครับทำให้เราเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี auto skill อีก 8%นะครับทำให้ Shield Break เกิดขึ้น GO เราก็จะมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็โอกาส critical ก็บวกเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เรียกว่าผมมองข้อเสียไม่ออกเลยว่าจะไปใส่ชุดอื่นทำไมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถามว่าแรงกว่า Dragon Moon มีไหมก็มีครับออเดอร์ฮะตอนนี้ เหวี่ยงได้แรงกว่าจริงฮะ มีลด delay ด้วยนะครับ แต่เสียเดียวก็คือไม่ได้ damage นะครับ ถ้าเราเอาไปเหวี่ยงบอสแบบว่ามีคนแทงให้เนี่ยออเดอร์ดีกว่า แต่ถ้าเราไปเหวี่ยงบอสแบบว่าเหวี่ยงเดี่ยวๆนะ เราแบบว่าไม่มีคนช่วยอะไรเงี้ยครับ เป็น Dragon Moon ดีกว่า นะครับ ใส่เสริมอันนี้ก็เลือกตามสบายครับสองของพจน์มันใส่ได้หลายแบบอยู่แล้วนะครับ แต่ของผมก็เลือกเป็นอันที่ดีที่สุดนะ เป็น อันนี้ ATK เพิ่ม time AGI แต่ว่า status เนี่ย ให้ดูก่อน ถ้าเรา AGI น้อยนะครับ ก็ไปใส่อย่างอื่น นะครับ อันนี้คือพจน์แบบ GO แท้นะ ถ้า GO แท้เขาจะใส่เป็นอันนี้กัน ผมเปลี่ยนของให้ดูก่อน ใส่เป็นนี้ฮะบาบาโลทิต้านะครับ ถามว่าดียังไงนะครับก็เป็นเสริมที่บวก ATK สูงที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ แล้วก็มีลด delay เพิ่มอีกนะครับ ยิ่งเราใส่ลด delay เยอะนะครับเรายิ่งเหวี่ยง GO ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนดาวก็ใส่เป็นเย็นตัวนะครับอย่าลืม นะครับ แต่ถ้า delay เราพอนะเราไปใส่ดาว auto เพิ่มได้นะทุกคนเพื่อให้เกิดโอกาส GO บ่อยๆนั่นเอง นะครับส่วนแหวนนะครับแหวนใส่นี่เลยครับแหวนเดียวในโลกนะครับที่แรงที่สุดตอนนี้นะครับของพจน์นะครับก็คือไวลิงนะครับก็จะเป็นการบวก 10% กับทุกธาตุนะครับความแรงอาวุธนะครับผมลองมาแล้วนะทั้งเกล็ดแข็งอโคนิตัมกำไรมุทะลุอะไรเงี้ยครับลองมาหมดแล้วครับสุดท้ายก็จบที่ไวลิงนะครับไวลิงจะเป็นแหวนที่ดีที่สุดนะตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวมา test นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเซตของก่อน ซีเลสเอท ดราก้อนมูน บาบาโลซิต้า อันนี้ auto 3ไม่เป็นไร ไวลิงนะครับเดี๋ยวผมเซตแป๊บหนึ่งนะทุกคน ฮะตอนเข้านี้มาลืมเซตนะฮะ โหลดเข้ามาครับแล้วก็ ทำการลบโค้ด ตัวที่เป็นโค้ดอวตารเรานะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเซตของจะได้ ไม่เปลี่ยนกาชานะครับ จะเขียน GO อีกรอบหนึ่ง นะครับอันนี้คือเล่น GO แท้ให้ทุกคนดูเลยนะ แล้วก็ตั้ง shortcut ครับ <coughs> เอามาแทนกันนิดหนึ่งโอเคนะครับเราใส่ปึ๊บ นี่ฮะ เร็วมาก ผมจะบอกอีกนิดนึง ถ้าทุกคนทำ INT 360แล้วนะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เป็นอันนี้นะ อันเนี้ยเป็นอังกา อันนี้ผมเอามาใส่เพราะว่าผมเล่นเป็นไฮบริดเนาะ นะครับแต่ถ้าทุกคนลด delay ถึงจุดๆหนึ่งที่เพียงพอแล้วเนี่ยใส่เป็นเทรอนเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก นะครับ เดี๋ยว test damage ด้านในมอนเลยครับอันนี้ test ก่อนแบบไม่มีคนแปะธาตุนะ ว่าจะแรงเท่าไหร่นะครับ สำคัญเลยนะครับพอเราอัพ INT ขึ้นมาเนี่ยค่าจักระเนี่ย skill จักระก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้เป็น ATK 12,000 ใช่ไหมพอผมใส่ปุ๊บ ตึ้ม อ้าว buff ไปแล้วเหรอสักครู่นะbuff ไปแล้วไม่เป็นไร นะครับตอนแรกอาจจะ10,000นะอันนี้ก็เป็น 12,000นะครับก็เยอะตามค่าตัวของจักระ นะครับผม ปึ๊บ buff เสร็จเราจะ buff จักระเพิ่มก็ได้นะไอ้ buff ไอ้เนี่ยรัสพูดผิดนะฮะ buff รัสเนี่ยก็ทำให้ลด delay เพิ่มด้วยเหมือนกันนะครับแต่ข้อเสียคือ mana เราจะน้อยลง นะครับ เดี๋ยวเหวี่ยงเลยฮะเหวี่ยงแบบไม่มีใครดูฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ1.3 ล้าน 3.5 ล้าน ไม่ใช่3.5 ล้าน 350,000 เนี่ย1.2 ล้าน เบี่ยงแป๊บเดียวตุยแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดู damage นะครับ เนี่ย1.2 ล้านนะครับ แบบไม่มีสถานะ เนี่ย1.3 ล้านฮะ เดี๋ยวเขาไปเหวี่ยงรอบนึงครับเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่เห็นภาพนะครับอันนี้คือการเหวี่ยงแบบไม่กินยานะครับสำหรับพจแท้นะครับ อ๋อและผมลืมบอกอีกข้อหนึ่งสำคัญนะครับว่าทำไมต้องใช้ Serious Age นะครับ Serious Age เนี่ยเขาจะมีความบั๊กอย่างหนึ่งคือเขาเป็นสนับมือพิเศษ นะครับปกติพวกสนับมือพิเศษเนี่ยถ้าเรากด Rush ตรงนี้ครับมันทำให้เราตีไม่ไวแต่อันนี้ทำให้เราตีไวได้ครับเพราะว่าเราถือ Serious Age นี่ครับทุกคน นะบางทีเราไม่ทันอะไรเงี้ยครับเราสามารถสลับไปตีได้นะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้เรามากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราเบี่ยงบอส ใส่ไวลิงแล้วมันไม่ดูเลือดฮะกลับมาดูเลือดนิดนึง นี่ครับเหตุผลที่เราต้องเลือกตัวของ Serious Age นะก็คือการตีเร็วนะครับมันจะทำได้ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนเข้าไปแปะน้ำแข็งหน่อย นะครับให้เพื่อนเราช่วยแปะน้ำแข็งนะครับการเหวี่ยงโจของเราก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเราแปะน้ำแข็งก่อนนะครับระหว่างรอเราก็บัฟรอได้เลย เอาเผลอบัฟรัดไม่เป็นไรฮะ น้ำแข็งมาแล้วฮะเหวี่ยงเลยตึ้งเท่าไหร่2.9 ล้าน นะฮะ900,000อันนี้คือยังไม่ติดเชลเบรกนะครับ300,000 <laughs> เดี๋ยวทำไม damage มันร่วงจังอะนะฮะ เดี๋ยวนะฮะดู damage รอบหนึ่ง damage โดน freeze นะครับ970,000อ่ะ2.9 ล้าน นะครับเกือบ3 ล้านเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่งบอกเพื่อนก่อนเอาใหม่นะครับคนที่มาด้วยก็อันนี้ขอแนะนำนิดนึงครับทีมนะครับเป็นชื่อตัวครีมนะครับแต่จริงๆเขาชื่อน้ำแข็งนะครับก็เป็นหัวกิวผมเองนะครับหัวกิว สุดหล่อสุดเท่นะครับ ส่วนหนึ่งนี่ คนที่แนะนำเยอะๆนะครับก็หัวกิวนะครับกับพี่จีนะครับแนะนำมานะครับแล้วก็พี่วิวนะครับขอบคุณพี่วิวมาล่วงหน้านะครับ เพื่อนแปะน้ำแข็งยังแปะแล้วเราก็เหวี่ยงแล้ว ตึ้ง2.9 ล้าน ตึ้งตายเลยฮะ3.3 ล้าน <laughs> นะครับ นี่ฮะ damage มันจะเยอะมากๆนะครับ ถ้าเราแบบว่า มีเพื่อนเราเนี่ยคอยแปะสถานะให้นะครับ ความสมดุลของ GO เนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ เห็นไหมเราไม่ต้องไปแบบไล่3ที กิมบา damage อิมเหมือนขมังนะครับ เราก็ทำ damage ต่อวิเนี่ยได้เร็วนะครับ ถ้าเป็นบอสใหญ่ๆเนี่ยเราจะสามารถเหวี่ยงรัวๆได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้แบบเอาเทรอนมาใส่นะครับ เนี่ยไวลิงถ้าเราใส่เทรอนนะแรงขึ้นกว่าเดิมอีก นะครับ อันนี้อ๋อลืมหินสีตายแล้วนะครับเกือบลืมหินสี status หินสีนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าหินสีก็มีผลต่อการลด delay นะครับ ถ้าใครที่แบบว่าใส่ของมาเนาะไม่ใช่ของ2รูเนี่ยก็ delay อาจจะไม่พอ ก็แนะนำ ใส่ถ้าไม่มีเอลดัสนะก็ใส่เป็นเคอร์ทิลนะครับเคอร์ทิลเนี่ยเขาจะลบเป็น skill delay -1วินะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมี delay เพียงพอที่จะเหวี่ยง GO นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราลองแบบ ไม่เมื่อกี้ผมก่อนจะเหวี่ยงนี่รอดูน้ำแข็งอยู่นะ เดี๋ยวนี้จะเหวี่ยงแบบรัวๆนะไม่รอแล้วครับ เพื่อนเราไม่เข้ามาเดี๋ยว เข้ามาก่อนนะ ระหว่างรอเพื่อนนะ buff รอเลย ตอนเหวี่ยงอย่าลืม buff อาชูล่านะครับจะได้ไว เนี่ยปึ๊บ เนี่ย ไม่ติด GO ฮะไม่ติดเชลเบรกพูดผิด ติดตอนสุดท้ายอย่างน้อยก็ติด เห็นไหมครับแป๊บเดียว2.8 ล้าน3 ล้านมาแล้วนะครับเราอาจจะเหวี่ยง3ทีดวงดีนะครับติดเป็น10 ล้านเลยนะครับก็จะมี damage ใกล้เคียงตัวขมังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนนะครับ GO เนี่ยจริงๆมันเป็น อาชีพหนึ่งของสายพจน์นะครับที่เท่มากๆนะครับถ้าใครอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับทุกคน